วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องราวของสาวเขมรปากแจ๋วนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ปิดร้านหนีเจอคนไทยตามตัวก็เลยทนไม่ไหว ซึ่งหลังจากก่อนหน้านี้ที่ปิดร้านหนีแต่ว่าตอนนี้เขาได้ข่าวค่ะ ว่าย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ที่สาวเขมรปากแจ๋วบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะด่าคนไทย บอกว่าโดนแฮ็กเฟซใครจะไปแฮ็ก เฟซบุ๊ก ของเธอ พอมาเริ่มด่าคนไทยแล้วก็แถไปบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะพูด ไม่ได้ตั้งใจจะพิมพ์ แล้วก็ออกมาขอโทษ แต่ว่าให้สามีของเธอเนี่ยออกมารับหน้าแทนนะคะ เพจหน้าร้านกาแฟที่เคยเปิดเอาไว้ ก็ปิดหนีไปหมดแล้ว ส่วนเพจของตัวเธอเองก็ปิดหนีไปเหมือนกัน หาว่าคนไทยฉลาดน้อย ตัวเองพิมพ์ภาษาไทยได้ คนไทยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ชอบทำตัวอวดฉลาด แต่สุดท้ายมาหากินในเมืองไทย ใครจะยอมได้ ซึ่งล่าสุดค่ะ ก็ได้มีการเปิดเผยจากเพจดัง ว่าเจอตัวสาวกัมพูชาคนนี้แล้ว ตอนนี้เนี่ยเขาปรับตัวใหม่ ย้ายร้านหนีไปแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่ดี มีคนใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งค่ะ บอกว่าชาวคลองเจ็ดทั้งฝั่งลำลูกกา และฝั่งธัญบุรี เราจะต้องออกมาช่วยกัน รีบตามตัวสาวกัมพูชาปากดี ที่มาด่าว่าคนไทย ถ้าจับได้แล้วก็นำตัวส่งตม.ไปเลย หรือว่าถ้ารู้ที่อยู่ก็ให้แจ้งตม.ตามจับไปติดคุก แล้วก็ให้เนรเทศออกนอกประเทศไทยไปเลย อย่าให้เข้ามาประเทศเราได้อีก พวกนี้มาหากินในเมืองไทยแต่ว่าเนรคุณ มาเปิดร้านขายน้ำอยู่ที่คลองเจ็ด หน้าหมู่บ้านอะไรสักหมู่บ้านหนึ่ง แบบนี้เป็นต่างด้าวที่มาแย่งอาชีพคนไทยทำมาหากิน แล้วยังจะมาด่าว่าเจ้าของประเทศอีก พวกนี้เป็นประเทศสามนาฬิกาของประเทศไทย เราจะต้องกำจัดไปให้พ้นทาง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ สรุปคร่าวๆก็คือสาวเขมรคนนี้เคยออกมาว่าคนไทย และพอคนไทยไปสวนกลับ เธอก็ไม่พอใจ กลับมาสวนคนไทยอีกรอบหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เจอกระแสคนไทยไม่ไหว ต้องรีบปิด เฟซบุ๊ก ออกไป และหลังจากที่เธอโดนถล่มอย่างหนัก เธอก็ปิดร้านหนีด้วยค่ะ มาหากินในเมืองไทย แต่ว่าไม่เคารพประเทศไทย ซึ่งหลังจากนั้นก็มีกระแสออกมาว่าตามตัวคนนี้ให้เจอ ถ้าเจอแล้วก็จะต้องส่งกลับประเทศ ไม่ต้องให้อยู่ในเมืองไทยเลย ซึ่งทางเพจดังก็ได้ออกมาวิเคราะห์นะคะ ว่าสาวกัมพูชาคนนี้น่าจะอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ ส่วนสามีของเธอก็น่าจะทำงานอยู่ในเมืองไทยเหมือนกัน นอกจากนี้เธออาจจะยังมีลูกที่ให้เรียนในเมืองไทยนี่แหละ แล้วก็ญาติๆของเธอก็คงจะมาอยู่ในเมืองไทยเหมือนกัน แต่ว่ามาแย่งอาชีพคนไทยแบบนี้คงจะรับไม่ได้ แล้วก็ไม่เคารพประเทศไทย ไม่เคารพคนไทย ซึ่งหลายๆคนก็เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่ารู้ไหมที่ซอยละลายซับ ซอยสีลมห้า ก็มีร้านขายขนมจีน เจ้าของเนี่ยเป็นคนเขมรด้วยนะ อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยไปตรวจสอบด้วยค่ะ คนไทยผู้รักชาติแบบนี้ต้องช่วยกันหน่อยแล้ว เพราะว่าตอนนี้ชาวกัมพูชาจริงๆเขาก็ไม่ได้มีความกตัญญูกับประเทศไทยนะ เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาอยากมาทำมาหากินก็เท่านั้นเอง ไม่ได้ช่วยอะไรประเทศไทยเลย ถ้าหากพวกเราคนไทยเจอคนกัมพูชาแล้วก็ต้องจับส่งเจ้าหน้าที่อย่างด่วนเลยค่ะ แล้วก็ต้องจัดการให้ถึงที่สุด ถ้าปล่อยให้อยู่ในประเทศนะ เดี๋ยวก็มาทำกร่างอีก โดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้จริงๆเล่นไม่เป็นเลย ถ้าเกิดคนกัมพูชามาเป็นเจ้าของ คนไทยสามารถแจ้งจับได้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วผิดกฎหมายของประเทศไทย หากจะกลับไปที่ประเทศตัวเอง ก็คงจะไม่รอดเหมือนกัน เพราะว่าหน้าที่การงานก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่า จริงๆแล้วคนแบบนี้ไม่ควรจะให้อยู่ในประเทศไทย จริงๆแล้วในประเทศกัมพูชาเขาอาจจะมีการปลูกฝังมาให้ไม่ชอบเมืองไทยก็ได้ ก็เลยเหตุการณ์ก็เลยกลายเป็นเหมือนในปัจจุบันนี้ ไล่เคลมทั้งวัฒนธรรมทั้งอาหารอะไรทุกอย่าง แต่ว่าในสุดท้ายเนี่ยแรงงานเขมรก็ต้องมาหาอาชีพหางานทำในเมืองไทย จะหนีไปไหนก็ไม่ได้ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เคารพประเทศไทยเลย คนไทยก็ไม่เคารพบางคนก็มาแสดงความคิดเห็นค่ะ ว่าแปลกจริงๆ ทำไมตำรวจไทยไม่ค่อยทำอะไรเลย พอแจ้งตำรวจแล้วก็เหมือนกับว่าแบบเฉยๆอ่ะ เวลาทำอะไรก็ไม่เห็นจะขยันจับพวกนี้เลย คนไทยจะต้องไปช่วยกันเองแล้วมั้ง จริงๆก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าสาวกัมพูชาปากแจ๋วคนนี้เขาอยู่ตรงไหนของคลองเจ็ด เดี๋ยวจะไปช่วยอุดหนุนซะหน่อย ต้องตามตัวให้เจอนะ เป็นแรงงานต่างด้าวจริงๆแล้ว เขาห้ามเปิดร้านค้า ตามกฎหมายของไทยเนี่ย ตำรวจจะต้องรีบจับเลย บางคนก็บอกว่าเคยไปซื้อเสื้อผ้าเด็ก ที่ตลาดขายเสื้อผ้าส่งที่โรงเกลือที่บางปะอินนะ เห็นเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนกัมพูชาเลย เขาคิดว่าตัวเองอะรวยกว่าคนไทยอีกนะ แต่ปัญหาคือคนไทยเจนใหม่ๆ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเลือกคนดีมาปกครอง เลือกตามความถูกใจมากกว่า เน้นกระแส เน้นคำพูดสวยหรู ตอนเนี้ยบางคนบอกว่าคิดถึงลุงตู่มากๆเลย ตอนสมัยลุงตู่อยู่อะ เพื่อนบ้านไม่กล้ามายามไทยขนาดนี้ จริงๆจะต้องตามไปดูว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ ถ้าเกิดคนนี้ยังอยู่ในเมืองไทยอยู่ คนไทยจะต้องช่วยกันจัดการนะคะ แล้วก็รีบตรวจสอบด้วย จะมาให้เช่าบ้านหรือว่าเช่าพื้นที่ทำกิน จริงๆก็ควรจะไม่ได้ อยากให้คนที่ปล่อยบ้านเช่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ให้เช่าหน้าร้านต้องดูบัตรประชาชนด้วยว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นคนต่างด้าวก็ไม่ควรจะให้เช่า ถ้าเกิดว่าเจอตัวสาวกัมพูชาคนนี้ทำอะไรได้บ้าง อย่าลืมนะ ไม่ใช่แค่ไล่กลับประเทศ เดี๋ยวพอทิ้งไว้นานๆ ก็หนีกลับเข้ามาทำงานในไทยอีกตามเคย เพราะว่าบางทีเนี่ยเหมือนกับว่าตำรวจแล้วก็รัฐบาลไทยไม่ค่อยเด็ดขาดกับเรื่องพวกนี้ ทางให้ดีจริงๆต้องติดบัญชีดำไปเลยคนที่แบบไม่กตัญญูกับประเทศไทยก็อย่าให้เข้ามาในเมืองไทยอีกบางคนก็บอกว่าไม่ใช่มีแค่กัมพูชาเท่านั้นนะที่แม่สอดซอยบ้านเขาที่อยู่เนี่ยมีกะเหรี่ยงพม่ามาเปิดร้านค้าเต็มไปหมดเลยตอนนี้ที่แม่สอดกลายเป็นเหมือนกับว่าเมืองเล็กๆของพม่าไปแล้วห้องเช่าบ้านเป็นหลังก็ไม่มีเต็มหมดเลยมีแต่คนกะเหรี่ยงพม่ามาเช่าตอนนี้แทบจะไม่มีคนไทยเลยบางคนก็บอกว่าจริงๆเนี่ยไม่เข้าใจนะว่าตั้งแต่แรกคนต่างด้าวเนี่ยสามารถเข้ามาประเทศไทยได้ยังไงแล้วทำไมถึงผ่านเข้ามาได้ทำไมตำรวจถึงไม่จัดการจริงๆถ้ารู้ว่ามีต่างด้าวเข้ามาทำงานในไทยแบบนี้ก็ต้องรีบจับเลยตอนนี้คนไทยทุกคนจะต้องช่วยกันถ้าเกิดใครเห็นแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาระหว่างช่วงคลองสองถึงคลองเจ็ดนี่แหละพูดตรงๆนะคนต่างด้าวที่เนรคุณแผ่นดินไทยส่วนใหญ่ก็มาจะจบไม่สวยหรอกขอให้คนไทยต้องช่วยกันอย่าให้คนแบบนี้มาดูหมิ่นคนไทยได้ต้องไล่ออกนอกประเทศไปเลยอยากให้ทางการที่เกี่ยวข้องมีการกำกับดูแลที่ดีแล้วก็จัดการให้ชัดเจนสักทีอยากให้ตามจับเหมือนที่ประเทศเกาหลีไล่จับคนไทยเนี่ยแบบนี้จริงๆตำรวจไทยจะต้องดูตม.ของเกาหลีเป็นตัวอย่างมาทำผิดกฎหมายไทยก็ต้องอย่าให้มีที่ทำกินที่สำคัญจะต้องมีการแบนห้ามเข้าประเทศไทยไปเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของสาวกัมพูชาคนนี้จะต้องอัปเดตเรื่องราวเรื่อยๆแล้วก็ตามให้ได้หลังจากนั้นถ้าเกิดรู้ตัวแล้วก็ต้องรีบส่งกลับประเทศเขาไปเลยคนไทยพวกเราจะต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลพวกต่างด้าวอย่าให้เข้ามาทำกินแบบผิดกฎหมายในประเทศไทยจริงๆเนี่ยยังมีอีกหลายที่บางคนก็บอกว่าที่ตลาดนกฮูกจังหวัดนนทบุรีตรงทางไปสนามบินน้ำจะมีร้านตัดผมใหญ่ชื่อบอยแคมโบช่วยตรวจสอบด้วยว่าเจ้าของร้านเนี่ยใช่คนกัมพูชาหรือเปล่าทำไมถึงตั้งชื่อแบบนั้นซึ่งจริงๆอาชีพร้านตัดผมเนี่ยเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยด้วยนะเหตุการณ์นี้นี่แหละจริงๆก็เป็นประเด็นที่ดีคนไทยจะได้ช่วยกันสอดส่องดูแลคิดว่าทำไม่ดีกับคนไทยแล้วจะอยู่เมืองไทยรอดได้หรอคนไทยเรารักและสามัคคีกันเราจะต้องช่วยกันดูแลประเทศถ้าเกิดเจอพวกกัมพูชามาเปิดร้านขายของที่ไหนจะต้องช่วยกันแจ้งตำรวจไปจับเลยต้องดูว่าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแบบถูกกฎหมายหรือเปล่าและมาทำอาชีพอะไรจะมาเอาเปรียบกินภาษีแย่งอาชีพของคนไทยไม่ได้บางคอมเมนต์ก็บอกว่าพวกคุณรู้ไหมคะคนกัมพูชาเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ค่อยมีความกตัญญูหรอกตอนที่ประเทศของเขาเกิดภัยสงครามแล้วก็แห่กันเข้ามาอยู่ที่ศูนย์อพยพประเทศไทยไทยเราก็ช่วยเหลือด้วยความสงสารแต่ว่าพอลืมตาอ้าปากแล้วแล้วก็ดูสิปัจจุบันเนี้ยทำยังไงกับประเทศไทยบ้างไม่ว่าจะเป็นการเคลมวัฒนธรรมอะไรต่างๆมากมายแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอีกแบบนี้คงจะต้องร่วมกันดูแลสอดส่องแล้วก็เป็นหูเป็นตาให้ประเทศไทยกันทุกๆคน